Darling, what you do?
มามาพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันค่ะ มื้อนี้อยาก มื้อนี้อยากเข้ากล่องอันก็เลยจัดให้ อันให้เบิ่งแล้วเนาะเบิ่งในหัน เบิ่งติล่ะยำสลัดผักใส่ซีฟู้ดเต็มถ้วยเลย แล้วก็เฮ็ดอันนั้นกันเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดอ่า ซุปเนาะค่ะ Darling, this one you call how what you call this uh, this soup?
Um, soup?
The make from rice or what?
No, no, it's pasta.
No. Pasta. อ๋อ อันเฮ็ดเฮ็ดจากเส้นพาสต้าเนาะค่ะเนาะนี่ เฮ็ดบัดเฮ็ดเฮ็ดจากเส้นพาสต้า อันกระต้มใส่อ่าอิหยังก็ อ่ารสดีเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็ใส่ herb พวกใส่พวกผัก วันนี้กินข้าวแลงอยู่เรือนกันพี่น้องลมมาจากเที่ยวแล้วเนาะค่ะเนาะ ใต้แสงเทียน มีแสงเทียนนำทั้งคุณ <laughs> กินข้าวใต้แสงเทียนกับคุณสามี กับภรรยา <laughs> คุณยายดีก็ว่าเมียฉันเป็นบ้าว่าซั่น โอ้ยเนาะเอาอีหยังมากมายกับชีวิตพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ
Mm.
แซ่บบ่คุณยายนี้
Ui,
อืม What's โอย
very good it was.
อ่าอร่อย not โอย
อ่าอร่อยมาก
อืม
ๆอ่า You need water, huh?
<laughs> อ่า Don't worry. อันเฮ็ดยำเนาะค่ะพี่น้อง อันใส่ปลาแดกนำน้ำปลาแดก <laughs> ใส่น้ำปลาแดก ใส่บักนาวแล้วก็ใส่ข้าวคั่วพร้อมเด้อค่ะพี่น้อง ใส่ซัมเมอร์ปีหมดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง จั่งใดเราก็กินอยู่แล้ว ยำซีฟู้ดใส่ผักว่าเด้บ่มีคนเฮ็ดคืออันดอก อยู่กันสองคนง่ายเนาะค่ะพี่น้องเฮ็ดง่ายๆแล้วก็กินแป๊บเดียวก็แล้ว อร่อยไหม ยำ
Mm.
แซ่บบ่
Mm.
อยู่นี่คันบ่ได้เปิดเพลงเงียบเงียบพี่น้องพอดี อันเฮ็ดวิดีโออันเลยบ่ได้เปิดเพลง อยู่บ้านในต่างจังหวัดเนาะมันก็เลยเงียบ แซ่บ อย่างเสียงอย่างนี้ ตามด้วยยำ แค่ซุปก่อนแล้วกินยำนะคะ เอ๊ะกับข้าวแบบเอ๊ะกับข้าวแบบนี้แล้วก็ เพื่อสิได้นอนก็กินจะว่าฮอดเด้อกุล่ะพี่น้องเที่ยงคืนยังก็สิ กินฮอดเที่ยงคืนยังก็สิได้หยุดกิน เดี๋ยวก็กินนั่นกินนี่ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ โดยเฉพาะพญานิกเปิด เปิดตู้เย็นอยู่เมิดคืนหาแนวกิน <laughs> อ่า ยำยำยำ ยำรวมมิตรพี่น้อง ยำรวมมิตร
Mm.
Spicy
Mm.
พญานิกว่าเผ็ด อืม โอ้ย เผ็ดอีหลีพี่น้องเอ้ยทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ มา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 กินด้วยกันค่ะ เมื่อกี้เห็นแต่พ่อใหญ่นิกแม่นบ่บ่เห็นอัน แซ่บแซ่บพี่น้อง อืม อ้าย คือเผ็ดคักเผ็ดแน่ Very spicy ฮะ
Yeah.
My God.
How many chili you put?
I put powder.
Yeah.
Chili powder. ใส่พริกผงพี่น้องมันก็เลยเผ็ดแห้ง พี่นี่ว่าเธอใส่พริกจากเม็ด darling ใส่พริกเม็ดจากเม็ดอ่ะใส่พริกผง <laughs> ใส่ตักเป็นช้อนเอา อืม ซื่นเลยพี่น้องแซ่บแห้ง ซีฟู้ดใส่ผัก ยำไปใส่น้ำปลาแดกด้วยค่ะพี่น้องใส่ข้าวคั่วพร้อม ยำ <laughs> ยำซีฟู้ดออกอีออกอีสาน อืม ได้สุรสแซ่บแห้งพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ I think snow will come soon, darling.
Mm.
หิมะบ่ทันตกอยู่เนาะพี่น้องนี่นี่แต่ว่าหนาวหนาว เมืองท่าทางคือสิบ่โดนเนาะเดี๋ยวก็มาแล้วเนาะค่ะ อืม แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องเอ้ย แซ่บกระเดือกระดอ ปากเลือด ปากเลือด ปากอันเป็นแผล เผ็ดเผ็ด พ่อใหญ่นิกเผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บนะคะพี่น้อง หาหมกก่อนตั้งกล่องยากเหลือเกินเนาะค่ะพี่น้อง อืม อร่อยอย่าบอกใครเชียว แซ่บหลาย ตอนกุ้ง อันคิดอยากกินข้าวเหนียวเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวอันว่า เดี๋ยวสักพักก่อนสิไปหาซื้อข้าวเหนียวมาหนึ่งกินก่อน แต่ว่า <laughs> กินผู้เดียวข้าวเหนียวก็ได้เพราะอย่างนี้อ้าวบ่เคยกิน อืม เอาพี่น้องจังไงอันก็ต้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่ๆน้องๆสู้กูสุกคนที่เขามาติดตามรับชมเนาะค่ะเนาะจังไงก็สิกินกันต่อก่อนค่ะ กินย่ำต่อกันนะ <laughs> ย่ำรวมมิตรใส่ถั่วทีบเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จังไงก็พอกันวิดีโอนะค่ะบ๊ายบายรักษาสุขภาพด้วยค่ะพี่น้องเด้อ นะบ๊ายบายกันคุณสานิกคุณสานิกคุณสานิก
Ah, ah.
บ๊ายบาย
Ciao.
เจ้า spicy
Ciao, ciao.
เป็นยังไงเผ็ด เป็นยังไงเผ็ดอ่ะจุดใดกับ
Darling?
ฮะ ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆเด้อ
Still looking for uh,
อ่า <laughs> ขอบคุณหลายๆกันพอกันค่ะพี่น้องพอกัน